กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมนะครับผมก็อยู่ผมนะ Summoners War Chronicles เองวันนี้ก็ทำคลิปนะเอา tier list มาฝากสำหรับ tier list นะเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจนะเชื่อไม่เชื่อก็ไม่มีใครว่าเนาะก็ผสมผสานนะระหว่างของฝรั่งกับของผมนะ ยัดเข้าไปด้วยกัน แล้วก็ตัดออกมานะฮะ ก็ตามนี้เลยนะผมเนาะ ผมก็ว่ามันตรงแล้วก็ดีด้วยนะแล้วก็ สิ่งสำคัญคือดูตัวละคร tier S นะฮะ มีแต่พวกแบบ เด่นๆดังๆทั้งนั้น แวมนะแวมก็ยังเป็นแวมที่ ยังเก่งเลยนะฮะ อันนี้คือ tier list ประจำล่าสุดเลยนะฮะ อัปเดตมาให้นะคือ แวมนี่คือยังแจ่มอยู่เหมือนเดิม นะครับผมส่วนไอตัวด้วงแสงที่ท่านแม็กถามผมนี่ฮะ นี่ฝรั่งพวกอะไรเงี้ยมันก็ จัดไว้ให้ว่าเอ้ยมันควรอยู่ตรงนี้นะอะไรเงี้ย tier นี้เลยแบบมันเป็น OP มากนะฮะ นะผมแล้วก็ แวมแสง แวมลม โจ๊กมืดมันเก่งอยู่แล้วเนาะ แล้วก็อีฟิตแสงก็เก่งอยู่แล้วเนาะใช่ไหมล่ะ ส่วน ดวงน้ำ อันนี้ชื่ออะไรผมลืมแล้ว ภาคหลักก็เก่ง พายไม่ใช่พายเรียกว่า แถวที่3ตัวสุดท้ายนะ OP อ่ะใกล้กับด้วงน้ำเก่ง พัดแสงก็มีคนเปิด ได้ขายหลายคนเนาะคิเมล่ามืดเก่งอยู่แล้ว จินมืดมีคนได้เก่งมากนะฮะโพลาร่าแสงโพลาร่ามืดเนาะ ไอสองตัวนี้ใครวะ ไอสองตัวแรกหน้ามันคือกันผมจำไม่ได้ว่าใครนะ นี่ฮะดูตาม tier นี้เลยนะฮะเอามาฝากการตัดสินใจจินน้ำจินไฟนะฮะ จินแสง นะฮะตามนี้เลยนะครับผม อันนี้วากาบอลหรือเปล่าเนี่ยจำหน้ามันไม่ได้ ผมว่าอยากได้มากครับแวมมืดนะฮะหายากมาก ส่วน tier S ผมว่าใช้ได้ทุกตัวเลยนะที่เขาเห็นที่เขาวางมาแต่ผมสงสัยฟิตลมนี่แหละฝรั่งมันให้ได้ไงวะ กับราชินีทะเลทรายลมเนี่ย อันนี้ไม่ใช่แบบเฉพาะ RTA นะอันนี้เป็นแบบโหมดรวมๆของ tier นะ อันนี้เป็น5ดาวล้วนนะครับไม่มี4ดาว3ดาว ลิงแสงนะฮะลิงแสง เนี่ยคิเมล่าน้ำเนี่ยอยู่ตรงนี้ผมบอกแล้วแพนด้าไฟมันไม่ได้กากนะฮะ อยู่ตรงนี้แพนด้าแสงบอมแสงเก่งอยู่แล้วอีฟิตใบ passive ล่มน้ำนะฮะ แบมไฟอยู่ tier S นะ เดี๋ยวต้องไปดูว่าไอ้นี่ใครวะ ใครไม่ได้ดูคลิปเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมแจกใน stream อยู่แล้วนะฮะ อันนี้มองไม่ค่อยชัด เดี๋ยวใน stream จะขยายให้นะ อันนี้ผมว่าก็ดีนะตัว tier A นะไอ้ ลาพิษมืดนะครับผมระเบิด มองไฟนะฮะไทย ใช่ไหมวะไทย ผมจำชื่อไอ้ตัวนี้ไม่ได้นะไอ้ตัว OBT ตัวสุดท้ายล่างสุด ที่ว่ามันดูดเลือดลดเลือดไปครึ่งนึงอะ วาไฟวาแสง ลิงไฟนะประมาณนี้ ส่วน tier B นะฮะผมยังงงว่าทำไม ล่มมืดอยู่ตรงนี้เลยวะ อาร์คน้ำ พลลาลมก็ไม่เข้าใจว่ามันอยู่ล่างสุดตรงนี้ อันนี้มันอาจจะเป็น PVP นะครับผม ส่วน RTA ต้องอีกแบบหนึ่งเลยผมว่านะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของในการตัดสินใจ เอามาปั้นนะฮะผม ก็ลมไฟมันก็กากจริงอ่ะวาลม ผมเสือกมีอีกนะฮะ ซิลลมเนี่ย <laughs> มองลมผมก็ได้ ส่วนล่างสุดนี่เขายังไม่ตัดสินใจว่ามันดีไม่ดีนะไอ้สองตัวนี้ แต่ผมเห็นด้วยนะหลายๆตัวที่ผมอวยก็จะเป็น วาไฟหลายตัวเหมือนกันนะฮะ ก็เอาไปลองดูนะฮะ ลองว่าเช็คดูว่าตัวละครเรามีไหมมูซาน้ำนี่นะหน้ามันจะเป็นมูซาน้ำนะมูซาไฟ มีคนถามผมว่ามูซาไฟใช้ได้ไหมใช้ได้นะ โพโลล่าไฟก็ใช้ได้เอาไปตีบอส นี่ก็ประมาณนี้เนาะ หวังว่าทุกคน ก๊อปปี้ไปดูก็ได้นะฮะเอาไว้ใช้งาน จริงๆว่าจะเป็นยังไง ก็แคปไปตามนี้ ส่วน tier A คนสุดท้ายนี่คือผมเองเนี่ยเก่งทุกเรื่องเลยไอ้ตัวนี้ ยังไงเจอใหม่คลิปหน้าคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับ tier list เนาะ ว่าบางคนก็เจอ ช่วงแรกๆมันมีแต่ tier list ที่ เป็นรายชื่อใช่ไหมอันนี้ก็เอามาฝากกันแล้วเนาะประมาณนั้น ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะช่วงนี้ก็ไม่ว่างเลยครับทำคลิปเกมใหม่แล้วก็มาเล่นเกม ใช้เวลาเล่นมากเกมนี้นะฮะ ก็ผ่านทุกคอนเทนต์แล้วตอนนี้กำลังปั้นแมวให้มันดี ขาดเศษแมวนะฮะนอกนั้นก็ไปได้ยาวๆ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปก่อนฝากร้านเติมเกม OTOPUP ด้วยนะครับเติมเกมเติมถูกเติมปลอดภัยต้อง OTOPUP นะฮะ ไปก่อนละจ้าน้องๆทุกคนสวัสดีครับ